โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ uplineเต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้จะด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจคลิกเข้ามาดูก็ตามแต่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก uplineเต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุนนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนพี่น้องๆนะครับผมมารู้จักกันกับ Tronkeeper นะครับซึ่งเป็นAirdrop นะครับที่กำลังจะเปิดนะครับในอีก 38 วันข้างหน้านี้นะครับซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในต้นสายซึ่งที่เขาเปิดมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยประมาณกี่วันประมาณ 1 อาทิตย์แล้วทุกคนเขาเปิดไม่ใช่เปิดหรอกก็คือประมาณว่าเขาฟอร์ม นะครับเขาฟอร์มแพลตฟอร์มมาประมาณ 1 อาทิตย์แล้วผมทำตั้งแต่วันที่มันขึ้นว่าอีก 45 วันมัน จะเปิดนะครับ แต่ตอนนี้ก็ให้เราเนี่ยได้ ทำก่อนล่วงหน้านะครับเก็บ Airdrop ล่วงหน้านะครับเมื่อมันเปิดมาแล้วเราสามารถแลกเปลี่ยนเงินได้ดังนั้นนะครับผมตอนนี้ผมได้มาประมาณ75 ดอลลาร์แล้วนะครับถามว่ามันมีโอกาสได้จริงไหมมันมีโอกาสไม่จ่ายไหมมันมีโอกาสเกลือไหมมีทุกอย่างเลยครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับชุมชนแล้วก็การเจริญเติบโตของชุมชนด้วยนะครับดังนั้นเมื่อคุณสมัครมาแล้วนะครับผมมาดูที่หน้าแรกก่อนครับ วิธีการกดรับนะครับบางคนไปกด tap เนาะกด tap ไม่ได้ใช่ไหมครับให้คุณไปกดแช่นะกดแช่ตรงรูปสัญลักษณ์ USDT นะกดแช่มันจะนับถอยหลัง 25 วินาทีกดแช่แบบนี้ครับวิธีการเคลมนะ คุณกดแช่ไว้เลยครับบางคนไปกด tap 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 ไม่ได้นะอันนี้ต้องกดแช่ไว้เลยนะกดแช่ไว้เลยครับทุกคนกดแช่ไว้แบบนี้ประมาณ 25 วินาทีพอกดแช่มาปุ๊บนะครับมันก็จะให้เรานะครับ รอนะครับรอเคลมประมาณนี้รอเคลมนะครับ โอเค บึ๊บ เมื่อเสร็จแล้วปุ๊บอย่าเพิ่งปล่อยนะรอให้มันขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับทุกคน รอให้มันขึ้นมาเอง getting เนี่ย price เนี่ยอย่าเพิ่งปล่อยนะครับนี่มันจะขึ้นมาเองเห็นไหมครับมันจะขึ้นมา 0.25 ดอลลาร์ก็กดปิดไปได้เลยนะครับเราก็กดจนหมดนะครับทีเนี้ย วิธีการทำภารกิจก็คือให้เรามาที่ รูปไหนวะทุกคน อ๋อนี่รูปเพชรตรงกลางเนี่ยรูปเพชรตรงกลางมันจะมีในส่วนให้เราทำนะครับเห็นไหมครับติดตาม Facebook ติดตาม Twitter เราได้8 ดอลลาร์นะครับติดตาม Tronkeeper Instagram เราได้5 ดอลลาร์ติดตาม Tendex นะเราได้4 ดอลลาร์ติดตาม Crypto Nerd เราได้3 ดอลลาร์ติดตามTron Channel เราได้3 ดอลลาร์เนี่ยมันจะ มีภารกิจให้เราทำเนี่ยประมาณนี้อันนี้คือ task นะอันนี้คือฐานการทำ task ส่วนถ้าใครที่แนะนำเพื่อนครั้งแรกคุณได้ไปเลย50 ดอลลาร์นะแนะนำเพื่อนแค่ครั้งแรกครั้งเดียวได้5 ดอลลาร์ส่วนครั้งต่อไปนะครับคุณจะได้รับในส่วนของ จำนวนนะครับจำนวนการ อะไรวะทุกคนเนี่ย1คือเชิญเพื่อน1คนคุณได้ tap 1ครั้ง คุณได้ tap 1ครั้งนะครับเชิญเพื่อน10คนคุณก็เลยรับรางวัลเพิ่มอีก1 TRX นะครับ1 TRX ก็ประมาณน่าจะ6บาทนะทุกคน6บาทหรือ6ดอลลาร์วะไม่แน่ใจนะ ประมาณนี้ครับ ก็ผมยังไม่ได้แนะนำใครเลยนะครับยังไม่ได้ทำคลิปแนะนำใครเลยก็ยังไม่มีใครเข้ามานะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณอีก38วันที่จะ launch ก็คือกำลังจะเปิดนะ เมื่อเปิดเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็ต้องมาศึกษาเรียนรู้อีกทีว่าเราควรจะทำยังไงต่อไปนะครับ ส่วนเมนูต่อไปนะครับเมนูอื่นๆนะครับที่เป็นเมนูตอนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเนี่ยเราสามารถมากดเคลมได้ทุกวันนะครับทุกวันเลย อันเนี้ยจะเป็นการกดเคลมทุกวันนะครับอันเนี้ยสำหรับคนที่ทำฟรีอยู่แล้วไม่ได้ลงทุนอะไรแล้วก็คือกดมากดแช่ทุกวันนะครับตรงที่มันเป็นตอนนะครับตรงเนี้ย นะครับอันนี้เราสามารถเล่นได้แต่ถ้ามันเป็นตัวเพชรนะครับที่มันเป็นดอลลาร์นะเราต้องแนะนำเพื่อนเราถึงจะกดรับได้1ครั้งนะครับแนะนำเพื่อน1คนกดได้1ครั้งแต่อันเนี้ยตัวที่มันเป็นตอนเนี่ยเรากดรับได้ทุกวันวันละ3ครั้งนะครับ หรือถ้ามี ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็กดนะครับกดแช่ไปเลยผมไม่แน่ใจว่าต้องทำอะไรนะอันเนี้ย โอเคไม่เป็นไรกดรูปแมว ตัวรูปแมวตัวนี้นะครับจะเป็นการ booster นะครับก็คือการ active เราจะ ก็คือเหมือนกับเป็นการ ฝากเงินหรืออะไรสักอย่างเพื่อปลดล็อก1ตอนนะครับทุกคนประมาณ1ตอนถ้าใครมีก็ สามารถปลดล็อกตัวนี้ได้เพื่อเป็นการ booster mainnet อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับก็ยังไม่แนะนำให้ทำตรงนี้นะเพราะว่ามันต้องใช้ทุนนะครับตรงนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ยังไม่แนะนำตรงนี้นะครับโอเค อันนี้ก็สามารถเชิญเพื่อนได้เช่นกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยส่วนตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Leader ตอนนี้ Leader ที่1เขา เก็บไปแล้ว 3,200 ดอลลาร์นะครับตัวนี้ ผมอยู่อันดับที่31ตอนนี้ก็อยู่ที่21ดอลลาร์นะครับนะ31อยู่ไหนนี่อยู่นี่เลยทุกคน31อยู่นี่เลยนะครับ21ดอลลาร์โอเคไม่ใช่หรอกมั้งทุกคน มันน่าจะทำให้เราดีใจเฉยว่าอันดับ31จริงแล้วน่าจะอันดับเป็นร้อยเลยเนี่ยเราได้แค่21ดอลลาร์นะ ที่ได้จากการทำภารกิจนะครับโอเค ก็วันนี้ส่วนอื่นๆต่างๆ spin อะไรต่างๆเนี่ยคือ spin เนี่ยมันใช้1 TRX นะเราแนะนำเพื่อน10คนเราได้ spin 1ครั้งนะครับก็คือเราจะเก็บ TRX ตัวนี้ไว้ถอนก็ได้หรือเอามาปั่นก็ได้นะมันจะมีทั้ง iPhone 16 มีทั้ง PS5 นะครับ PS5 อะไรต่างๆเนี่ย
แล้วแต่นะครับใครที่แนะนำเพื่อนได้10คนก็มากดสปิน1ครั้งก็ได้นะครับโอเค ประมาณนี้เลยไม่มีอะไรยากนะครับวิธีเล่นก็แค่กดจิ้มเข้าไปตรง
รูป USDT ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บก็รอประมาณ 25 วินาที ก็ไม่ยากเลยครับทุกคน แต่แอปนี้นะครับผมจะสามารถสมัครได้เฉพาะคนที่มี Telegram เท่านั้น Telegram คุณสมัครก่อนก็ได้นะ มันไม่ได้ยากครับผม มันไม่ได้ยากเลยครับ ไม่ได้ยากนะครับ ส่วนใครที่สมัครไม่เป็นก็ทักมาก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนสมัครทีละคนนะครับ จะได้แบบมี Telegram ไว้หางานออนไลน์ หรือกดรับ Airdrop ต่างๆนะครับ ประมาณนี้ วิธีการเชิญเพื่อนก็ไปที่invite นะครับ ทุกคน ตรงด้านขวาสุด ไม่ใช่ ด้านเกือบขวาสุด เอ้ย ไม่ใช่ตรงกลางนี่หว่า ตรงกลางนี่แหละ ตรง earn นี่แหละนะครับ ตรง earn นี่แหละ ตรงกลางแล้วก็กด copy ตรงนี้ แล้วก็ส่งต่อเพื่อนๆได้เลยนะครับ แนะนำเพื่อน1คนเราได้รับ สิทธิ์ในการ tap 1ครั้ง แนะนำเพื่อน10คนเราได้1 TRX นะครับ แล้วก็แนะนำเพื่อนคนแรกคนเดียวเนี่ยเราได้รับ 50 ดอลลาร์เลยนะ แล้วก็รอยาวๆไปเลยครับประมาณ 38 วัน เราจะมากด นะครับ ในการถอนเงินอีกทีหนึ่งว่าเมื่อครบ 38 วันแล้ว มันจะมีวิธีการแลกเปลี่ยนเหรียญอะไรยังไง ตะไบกันไกลเมื่อไหร่นะครับ โอเคเนาะ ก็เกาะกลุ่มกันไว้ครับ ใครที่ทำนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ ก็คือเข้ามานะครับ ติดตามได้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่มันถอนได้แล้วนะครับ โอเคเนาะ ก็ขออนุญาตฝากเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ